สวัสดีครับ ทุกท่านที่รัก ผมจะให้ท่านมาชม ริมแม่น้ำโขงนะครับ ที่นี่ก็คือนครพนม นี่ผมให้ท่านดูนะครับ เป็น โขงสีปูนอันนี้คือ จะเป็นร้านอาหารหรือที่พักไม่แน่ใจนะครับ ให้ท่านชมบรรยากาศในยามค่ำคืนที่ นครพนมแห่งนี้นะครับ ดูบรรยากาศนะครับ นี่คือ ที่มีเสียงเพลงคือฝั่งนครพนม หรือฝั่งไทยนะครับหมาไม่เกี่ยวนะครับ แล้วฝั่งซ้ายให้ท่านชมนี่คือประเทศลาว นี่นะครับ ในช่วงตอนนี้คือ ช่วงเดือนวันที่ 10 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเพิ่งไหลเรือไฟไป ไม่นานนี้ เห็นไหมครับฝั่งลาวสว่างไสวเลยทีเดียว นี่ให้ท่านชมเป็นบรรยากาศนะครับที่ ตรง นครพนมแห่งนี้นะครับ ตรงนี้บรรยากาศดีนะครับยามค่ำคืน กลางคืนก็มีคนมานั่งมาชมวิวทิวทัศน์ ที่ตรงนี้นะครับเขาบอกว่าตอนเช้าๆจะมีนักปั่นจักรยานหรือว่านักท่องเที่ยว เช่าจักรยานมาเที่ยวกันนะครับ ปั่นระยะทาง 30 โล ดูร้านนี้นะครับ ร้านนี้ชื่อร้านนำพร เป็นร้านอาหารที่อร่อยนะครับ เพราะผมเพิ่งเข้าไปทานมา บรรยากาศดีนะครับ นครพนมแห่งนี้ เรียกว่าเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ คนนิยมมากันนะครับ ฟังเสียงเพลงนะครับ เดี๋ยวเสียงเพลงเข้า นี่ คือฝั่งประเทศลาว นี่ก็นักท่องเที่ยวมายืน เอามานั่ง ชมบรรยากาศอันแสน โรแมนติกทีเดียวเลยนะครับ ดู เห็นไหมครับ ฝั่งนั้นคือประเทศลาว และนี่ก็คือรถยนต์ มากันนะครับ มาเที่ยวกัน เป็นรถเล็กๆรถกอล์ฟ เห็นไหมครับ บรรยากาศที่นครพนมอย่างนี้ น่ามาท่องเที่ยวนะครับทุกท่าน บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็คือรถทัวร์ที่นั่งมากันนะครับ
โคตรสวยเลย
เห็นไหมครับ ท่านใดที่ไม่เคยมาก็มาเที่ยว เป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดเลยนะครับ เรียกว่ามีชื่อเสียง ท่องเที่ยว ผมเดินห่างจาก พญานาคใหญ่ๆนะครับ สวยกลางคืนก็มีสีสันสวย ครับ ฝั่งลาวไม่ใช่เล่นนะครับดูแสงไฟสว่างไสวทีเดียวเห็นไหมครับ ชัดเจนเลยนะครับเห็นไหม เนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวดีทีเดียวเลยนะครับ แล้วดูนะครับตรงนี้ก็มี ร้านอาหารเขียนว่า ญี่ปุ่นนะครับญี่ปุ่น เห็นแล้วอยากจะปั่นจักรยานตอนเช้าๆเลยทีเดียว บรรยากาศ กลางคืนนะครับซึ่ง มีคนถ่ายแต่กลางวันผมได้เอาภาพ บรรยากาศกลางคืนมาให้ท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้เขาเขียนญี่ปุ่นก็คือว่าน่าจะเป็น ร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับ บ้านเมืองกลางคืนก็สงบดีนะครับเงียบเหงาดี มีนักท่องเที่ยวออกมา ประปรายเพราะว่าเตรียม เช้าๆออกมาชมบรรยากาศริมแม่น้ำโขง ซึ่งมีความ สวยในบรรยากาศ เห็นไหมครับญี่ปุ่น นี่คือนัก ท่องเที่ยวของชาว จังหวัดนครปฐมขออภัยนครพนมนะครับ ก็แต่งตัวเป็นชาวบ้านท่านดู ตรงนั้นไกลๆเดี๋ยวผมพาให้ท่านดูตรงริมถนนหน่อยนะครับ ว่าต้นไม้บังไปแล้ว มีร้านอาหารญี่ปุ่นนะครับดู สวยงามเลยทีเดียว ดูนะครับตรงนี้ก็คือถนนนะครับเมื่อกี้ตรงนั้นเป็นริมแม่น้ำ สวยนะครับทุกท่าน มาเที่ยวนครพนม ก็มาหาบรรยากาศในยามค่ำคืนเช่นนี้ โอเคนะครับผมให้ท่านชมวิว ยามค่ำคืน เพื่อเก็บ กำไรชีวิต ก็ขอจบคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ